หารายได้พิเศษ เดี๋ยวเอาไว้ตู้เฉย
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ตัว รูปร่างขนาดนี้ หุ่นขนาดนี้น้ำหนักจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับแน่ไม่ดี ใครจะขึ้นก่อนนะ เดี๋ยว เอาแม่ถือให้หน่อย เดี๋ยวน้ำหนักป้ามันจะไม่ตรง มันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ แต่ก็ตรงอยู่ ป้า 49.44 49.44
เอาไม่ใช่ตายังไม่มา
49.44 นะ
49.44ว่าจามา
49.44 นะ อู้ อ้วนอ้วนก็อ้วนขึ้นวะ 49.44 นะ ถ่ายมันเห็นไอ้อ้วนด้วยดิ
76.28
76.28 76.28
ฮะ
76.28 เอาปล่อยมันเกินไป พี่โอจดไว้นะ 76.28 ลบ 49.44
เดี๋ยวเอาที่จดก่อน
ไหนล่ะ อ่ะต่อไปแว่นนะลูก แว่นนะพร้อมใช่ไหมอะป๊าป๊า แว่นนะพร้อมแล้วแว่นอยากสั่งคือว่าโอ้อะ
รอคิวนะ
เดี๋ยว รอคิวก่อน ให้แม่ไปหากระดาษมาจดก่อน
กระดาษเอาไว้กล่องข้างทำไม เอาไปห่อ
สี่
76จุดเท่าไหร่นะ 76.58เราเมื่อกี้
76.58 ลบ 49.44แล้วมันลงหรือบอบัดนี้ฮัน
อ่ะ
ต่อไปละคิวแว่นนะแว่นนอนทาเดินนะ แว่นมาอุ้มอุ้มลูก นั่นมาอุ้มอุ้มลูก อุ้มอุ้มครับอุ้มอุ้มโอเค โอ้ อุ้มโอ้
โอ้ย
โอ้ มองไม่เห็นพี่แว่นด้วยนะ
76.28
76.28โห 76.28 76.28 76.28แล้วตัดแว่น
โอ้ห่างกับพี่โอ้3 ขีดเหรอ
ตังมา ตังมาอยากช่างอะตังช่างแล้วอะ อ่ะไม่ดีมานี่ลูกไม่ดีออกมา ดิกกี้ออกมาก่อน มาดิกกี้มานี่มาชั่งน้ำหนักก่อนปะโถ มานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่ก็แค่เช้าแล้วเองอะบ๊าบ้า
อ๋อ มาตู้อะไร
โอ้ย โอ้ยมันทำอะไรกับแม่เลย
มาตู้ขา
กระตื้อ
แว่นเท่าไหร่อ่ะ
ตู้ขา พี่แว่นยังไม่ลบเลย
โอ้ ผมยากเลยเนาะ ดิกกระดุยนี่อุ๊บ โอ้ อุ๊บไม่ดิกเบากว่าเพื่อนเว้ย
เหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
69.89
69.89 69.89ถ้ามองไว้ใกล้ๆเหรอ 69.89พี่ตังออกมานี่ ตังมา มาชั่งน้ำหนักก่อน ตังก็ไม่
หนูอ้วนกว่าเพื่อน
อีหมูนี่แหละอีหมูนี่ที่เด็ดเลยอีหมูนี่ ฮึบ
นูน
ฮึบ หมู หมูจะอยู่เนี่ยไหนว่าหมู โอ้ยโอ้ย เอามาผมไม่ขึ้น
อยากแบบบอส
แม่นก็อยากนั่งอยู่แล้วอุ๊บหนึ่งสองสาม ไหนละตาช่างนะ เฮ้ยแทบไม่ไหวเร็วๆเด้อ เท่าไหร่นะ โอ้
78.44
78.44โอ้
78.44
โห78.44 8
อ่า
เอา เมียนก็อยากช่างอีกอะป้าป้า
จะอุ้มอ้วน
เมียนช่างยังมาท่าน
เท่าไหร่อ่ะ
เอาแม่ลบสิ
หนัก
จะได้รู้ว่า หนักเท่าไหร่กันเนี่ย โห ถึงกับหอบเลย ก่อนกินอาหารนะนี่ อาหารเด็กน้อยเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่อาหารเม็ดให้เลย ตังหิวข้าวอ่ะอุ้ยตัวบกินเขายังสิอุ่มบ่ขืนอยู่ นั่นนั่นนั่นโมโหนะเกาโรดเด้อ เดี๋ยวอาหารเม็ดให้ก่อน อุ้ย หอบเลยทุกคน บ่อยากผากเลย อุ้ย ว่ามันอุ่มกระสอบเขาไปแล้ว นั่นนั่น โอ้ก็หิวข้าวแล้วป๊าป๊า ตอนไหนจะได้กินอ่ะ โอ้ย ตายไปก็ตีบเสดียนะมัน โอ้กินน้ำก่อนละ ตัง จะกินข้าวไหมคะ <coughs> เวียน เวียนเหนื่อยไหม ทำไมแบบว่าเหนื่อยจัง มามามาจะได้กินข้าวแล้วนี่ ลดอาหารลง ลดอาหารลงให้คนละหน่อยก็พอแล้ว ทั้งข้าวทั้งอาหารเม็ด นะ
หมาไม่อิ่ม
หมาที่ไหนไม่อิ่ม <laughs> ยายก็ว่าบาปกินจนเหลืออยู่ว่าบ่อิ่ม <laughs> ตังก็ว่าอิ่มจักเทื่อป้าป้าให้น่ะ ป้าป้าชูยายไปได้ยายเนี่ยให้กินหลายกว่าเลยอ่ะ เพราะว่ายืมยายเนี่ยใครเป็นอึง <laughs> อ่ะ โอเคแล้วนะ นะ พี่โอเท่าไหร่
พี่โอ27
พี่โอหนัก27 กิโลครับผม อ่ะพี่แว่นล่ะ
พี่แว่น26
พี่แว่น26 กิโลครับผม
ไม่ได้20
ไม่ได้20 กิโลครับผม
พี่ทาง29
พี่ตัง29 กิโลครับผม
ทำไมไม่ลง ไม่ลง
โอ้ เมื่อคืนนี้ช่างยังได้28เลยแต่มันก็ลง2 กิโลนะแต่ก่อนมัน31 กิโล เกาโซ่พร้อมนี่แต่ก่อนพี่แว่นเท่าไหร่นะพี่แว่น28 กิโล พี่แว่นก็ลงกิโลนึงไอโอนเท่าไหร่เมื่อกี้
27
โอ้ไอโอนลงกิโลนึงเหมือนกัน ไม่ดิกเท่าไหร่นะ
20
อุ้ยไม่ดิกลง2 โลเลยเหรอลูก โห โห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 
เลี้ยงหมาดีน้ำหนักลด
เลี้ยงหมาดีน้ำหนักลด <laughs> โอ้โห โอก็แค่ลดหุ่น ตั้งเดือนหนึ่งน่ะโอก็ลดลงมาได้เท่านี้ก็ดีแล้วล่ะป๊าป๊า เมื่อก่อนพี่โอ28 กิโลเหลือ27โอ้ได้กินอยู่จ้าได้กินอยู่ ใจเย็นๆจ้าที่รัก ตังหิวข้าวแห้งตอนนี้ที่ได้กินเนี่ยป๊าป๊า เร็วๆได้เป็นยังไงนี่สิทูตัวตาได้ป่ะนี่ หิวไหมหิวไหมบอกก่อนหิวไหมคะหิวข้าวไหมลูกตังหิวข้าวไหมคะขนโบบีนั่น หิวข้าวบ่ น่ะ แม่น่ะหิวให้กันแม่เนี่ยมาโวยวายเลยอ่ะอีตังมาโวยวายชิวๆในโลกเลยอ่ะโอ้ก็หิวข้าวเหมือนกันนะ เมื่อก่อนไม่ได้22 กิโล โอ้โห กินเดี๋ยวนี้ล่ะ
มันจะ6:30แล้ว
เว้ยเอาไปนั่งลงค่ะลูกเก่งมากค่ะ พี่แว่นมากินตรงนี้ลูก แม่มากินตรงนี้ลูก นั่งลงค่ะ แม่นั่งลงค่ะขอมือกันลูกขอมือก่อน จุ๊บอุ้ยบอกม่วงหัวเฮีย อุ้ยตกใจเบิร์ด บักพร้าว <laughs> สิเด้อเบิร์ดเลยวันนี้ เอาขอมือกันลูกจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บก่อนโอเคค่ะ ไอ้ไม่ดิกมาเลยเหรอคะ โอ้ย ไอ้ไม่ดิกมากินตรงนี้ลูกกินที่เดิมค่ะ
ออกอีก
เอาไม่ดิกนั่งลงก่อนลูกเก่งมากกิน มาริโอ โอ้เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยอยากกินข้าวหรอก มันร้อนมัน
ใหญ่หน้าบ้าน
โอ้ลุกขึ้นลูก โอ้ลุกขึ้นก่อนครับ ครับผม อุ้ยลุกแค่นี้เองเหรอลูก
นะมัน
ลุกขึ้นนั่งได้ไหม
กำแพง
เอาขอมือครับ ขอมือดีๆลูกให้ดีๆให้ดีๆครับ กินไหมครับ ครับผม ครับ กินไหมครับ ครับ โอเคนะครับ
ยังไม่ได้แต่ตัด มะม่วงหน้าบ้านก็
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้ก็กินผักก่อนเลยแล้วโอ้ชอบผักที่สุดเลย
ลูกเต็มต้นต้อง